ถ้าพูดถึงวันลอยกระทง คุณจะคิดถึงอะไรก่อนเป็นอย่างแรก อันแน่นอนคุณอาจจะคิดถึงกระทง หรือคุณอาจจะคิดถึงบรรยากาศวันลอยกระทง ที่เต็มไปด้วยผู้คนและแสงเทียน กับกระทงในน้ำอีกมหาศาล หรือขบวนแห่กระทงที่สวยงามมีสาวนั่งอยู่ ส่วนผมนั่นเหรอ ผมคิดถึงของที่ต้องเอาไปทำกระทงที่ครูสั่งให้เอาไปและถ้าไม่เอาไปก็โดนตีไม่ก็หักคะแนน เพื่อผมเลือกไม่ได้ใช่ไหมว่าอยากทำหรือไม่อยากทำกระทงอ่ะก็คนมันไม่ชอบอ่ะทำทีไรก็อุบาทอุบาทออกมาฉันนี่ใช่กระทงหรือเปล่าวะเนี่ยเพื่อนถึงกับถามทำทีไรก็ไม่สวยทุกทีเลยก็ปล่อยให้คนที่ทำสวยๆทำไปดิผมก็คอยเชียร์ก็ได้หรือให้กำลังใจสู้ๆนะสุดยอดเลยฮู้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ตอนม.ปลายก็ดีหน่อยตรงที่ว่าทำแค่ห้องละกระทงเราก็เตรียมวัสดุไปไม่ก็ช่วยออกเงินซื้อแล้วที่โรงเรียนก็ยังมีการประกวดกระทงแต่ละห้องด้วยถ้าห้องไหนได้ที่หนึ่งก็จะได้คะแนนบวกเพิ่มทั้งห้องแล้วคุณรู้เปล่าผมนี่โคตรตัวนำโชคอะโชคดีใช่ไหมโชคร้ายแต่ละห้องที่ผมเคยอยู่ไม่เคยชนะกระทงสักครั้งเลย <laughs> แต่ก็นะมันก็ไม่เกี่ยวกับตัวผมหรอกผมก็แค่เป็นส่วนหนึ่งฟันเฟืองเล็กๆในกระทงหมุดสักอันหนึ่งมั้งอะไรประมาณนั้นถ้าผมจะปักก็คงปักดอกสักดอกมะลิดอกอะไรนะดอกอะไรทำกระทงวะ เนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าดอกอะไรใช้ทำกระทงบ้างเนี่ยรู้แค่ว่ามีใบตองอะไรนะที่เป็นกล้วยลำต้นกล้วยเขาเรียกว่าอะไรอะเอามาไว้ลอยเป็นฐานกระทงแล้วก็ไม้กัดที่ทำมาจากไม้ไผ่มั้งหรือว่าบางคนก็ใช้แม็กเพราะมันสะดวกดีส่วนกระทงในความคิดของผมก็คือขนมปังก้อนๆที่เป็นแถวๆอะก็พอละง่ายสะดวกประหยัดไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม <laughs> ฮ่าดูหล่อขึ้นมา 150% เลยใช่ไหมหลังจากทำกระทงเสร็จก็ต้องไปประกวดกรรมการคือเหล่าบรรดาอาจารย์ทั้งหลายท่านก็จะเดินตรวจดูแล้วก็ปักริบบิ้น นี่ที่1ที่2ที่3นะแต่ละคนก็จะมีริบบิ้น3อันที่1ที่2ที่3ชมเชย4อันนี่หว่าถ้ากระทงไหนได้ริบบิ้นเยอะสุดก็จะชนะแต่ก็ยังว่าแหละห้องผมไม่เคยชนะเลย แต่ก่อนที่จะเอาพานกระทงไปไว้รวมกันเพื่อให้คะแนนแต่ละห้องก็ต้องคัดตัวแทนชายหญิงเพื่อเป็นคนถือพานและคนถือพาน2คนก็มักจะเป็นคนหน้าตาดีที่สุดในห้องไม่ก็เป็นหัวหน้าห้องคุณเดาซิว่าผมอะเคยได้ถือพานไหม ไม่ผมไม่เคยได้ถือพานหรอก <laughs> หนึ่งคือผมไม่เคยเป็นหัวหน้าห้องและสองคือผมชอบตากแดดวิ่งเล่นประจำไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่เรียกว่าไม่เคยเลยแล้วกันนอกจากอาบน้ำแปรงฟันสระผมล้างหน้า ผมขอคั่นด้วยคำถามที่ว่าคุณทำอะไรก่อนกันระหว่างแปรงฟันสระผมอาบน้ำล้างหน้า ส่วนตัวผมจะสระผมก่อนแล้วค่อยล้างหน้าอาบน้ำแล้วก็แปรงฟันปิดท้ายคุณล่ะเหมือนกับผมไหม กลับมาที่เรื่องกระทงเลิกเรียนเสร็จเย็นนั้นก็จะเป็นวันที่ลอยกระทงแต่ละจังหวัดแต่ละที่ก็จะมีแหล่งลอยกระทงไม่เหมือนกันบางที่ก็เป็นวัดบางที่ก็เป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดบางที่ก็จัดขึ้นมาเองแต่ที่แน่ๆก็คือจะมีเหล่าวัยรุ่นและประชาชนจำนวนมากมารวมตัวกันและถุงยางกับโรงแรมมักจะขายดีในคืนนั้นนี่ผมไม่ได้ทะลึ่งนะแต่มันคือเรื่องจริงข่าวก็ออกอยู่ตลอดแต่ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องลอยกระทงหรอกนี่ไปไกลถึงขนาดไหนแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะเล่าก็คือต่อจากนี้ต่างหาก นอกจากลอยกระทงเปล่าๆแล้ว ก็จะมีความเชื่อ เชื่อว่าจะทำให้ร่ำรวยมากยิ่งขึ้น หากคุณใส่เงินเข้าไปในกระทงด้วย ฮู้ไร้สาระ อย่างเช่นผู้ชายให้ใส่เหรียญ2บาท4เหรียญ เหรียญ25สตางค์4เหรียญ ผู้หญิงใส่2บาท4เหรียญ50สตางค์2เหรียญ อะไรประมาณนั้น โธ่ มันจะไปพอได้ไง ใส่ไปสัก20เผื่อจะได้รวยเป็นเศรษฐีพันล้าน <coughs> ทีนี้แหละจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้ก็คือว่าระหว่างที่ผมกำลังค่อยๆบรรจงใช้ฝ่ามือที่รองกระทงไว้ วางบนผิวน้ำและก็ปล่อยมือให้มันลอย ค่อยๆกวักน้ำให้กระทงได้ไหลไป ลอยไป อย่างนุ่มนวลที่สุดไกลที่สุดเท่าที่ผมจะผลักมันออกไปได้ ด้วยแสงเทียนสว่างไสวและควันธูปที่ลอยฟุ้ง ขอบคุณแม่น้ำคงคาที่ให้เราได้มีดื่มมีกิน แม้ว่าเราจะใช้น้ำบาดาลนะ ขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ผลบุญที่ข้าพเจ้าใส่ไป 20 บาท หนุนนำให้ข้าพเจ้ารวยเป็นเศรษฐีพันล้านในชาตินี้ เฮ้ย ผมยังอธิษฐานไม่ทันจบ ก็มีเด็กเกรียนคนหนึ่งคว่ำกระทงผม จากนั้นก็ลอยน้ำไปที่กระทงอื่น คว้าเงินในกระทง แล้วก็คว่ำกระทงเหล่านั้นอีก ประมาณว่า กระทงนี้ฉันเอาเงินไปแล้ว มาร์กเอาไว้ เป็นสัญลักษณ์เอาไว้ ไอเด็ก ผมด่าในใจ ทำได้แค่ยืนมองตูดกระทงที่ลอยอยู่ สักพักกระทงของผมก็ค่อยๆจมลงในน้ำ หมดกันความหวังของผม จากวันนั้นมาผมก็ไม่ลอยกระทงอีกเลย ถ้าเห็นว่ามีคนอยู่ในน้ำนะ แล้วคุณล่ะ เป็นยังไงบ้างกับกระทงของคุณ คุณทำมันออกมาสวยไหม กระทงห้องคุณเคยชนะบ้างหรือเปล่า แล้ววันลอยกระทงนี้คุณจะไปลอยที่ไหน มี plan ไว้หรือยัง เขาว่ากันว่าลอยที่ไหนไม่สำคัญ เท่ากับคนที่คุณลอยด้วย เขานี่ใครหรอ เอาละได้เวลาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมตวัดนิ้ว บาย